ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ ทุกทุกท่านกำลังอยู่กับมีกับท่ามกลางลมที่หนาวสุดๆหนาวสุดขั้วพี่น้องผม บ้ามีกล้าบอกเลยหนาวที่สุดแล้ว สถานการณ์ล่าสุดของพรีเมียร์ลีกเนาะพี่น้องเนาะ ที่กำลังบ้ามีมาอยู่นี่ขอรายงานผลพี่น้องผม ลิเวอร์พูลบุกไปนำเอเวอร์ตันในนาทีที่ประมาณสาม ประมาณยี่สิบหกบ่ อ่าสองประตูต่อศูนย์พี่น้องผม ไปเยือนเอเวอร์ตันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็ว่ามันเป็นงานหนักเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ แต่ลิเวอร์พูลก็จัดให้เบิ่งไปแล้วประตูแรกจาก จอแดนเฮนเดอร์สันพี่น้องผมปั้นในกรอบเขตโทษเข้าไปอย่างสวยงามพี่น้องผมประตูที่สองมาจากโมฮัมเหม็ดซาลาโมฮัมเหม็ดซาลาโมฮัมเหม็ดซาลาหลุดเดียวเข้าไปชิบผ่านมือของผู้รักษาประตูจอแดนพิกฟอร์ดเข้าไปเป็นสองประตูต่อศูนย์พี่น้องผมลิเวอร์พูลบุกมาเยือน เอเวอร์ตันแล้วก็นำไปสองต่อศูนย์พี่น้องผมอ่ายังไม่ได้จบเครื่องแรกพี่น้องผมคาดว่าสิไหลไปเป็นเครื่องโหลเนาะพี่น้องนะเอาไปเข้าไปหาวือกับโบกไส้หนูให้มันสายใจกันไปเลยพี่น้องผม อ้ายขี้มูกเป็นน้ำแข็งแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวพี่น้องเกินว่าบ้ามีต้องจอดพี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับอ่า สวัสดีครับพี่น้องผม ทุกทุกคนทุกผู้ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ กับบ้ามีอีสานบ้านข่อยเอง หนาวสุดขั้ว บอกเลยว่าหนาวสุดขั้วเลยครับ บ่ฮู้ด้วยซ้ำไปว่าหนูมันสิออกบ่เนาะพี่น้องเนาะมันหนาวอีหลี คนยังมาหากรีดยางเสย ไปลุยพี่น้องผม ขับมือเดียวบ่ได้หรอกพี่น้องมันสั่นอย่างนี้ ขับมือเดียวบ่ได้ไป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  ลงทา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  สุดแสนสิทรมานเลยพี่น้องเอ้ย สิพ่อพ่อตัวที่บ้ามีมานี่คือ อ่าสารภาพตามตรงพี่น้องผมบ้ามีฮอก็ไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวาน อ่าของโมเดอร์นาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเป็นวัคซีนที่แฮงที่สุดแล้วว่าซั่น ปวดแขนอย่างนี้ แต่ว่า ถึงหนาวถึงปวดแขน แต่ว่าบ่มีอีหยังมาหยุดยั้งบ่าวมีได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีอีหยังมาหยุดยั้งบ่าวมีได้ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าฟ้าเขา อุ้ย ตกใจพี่น้องผมสังกะสีเฮ่เฮ่หุ่น แล่นกันแล่นบ่ได้ดอกอีพ่ออีแม่เอ้ยข่อยหนาว ขาข่อยกะห่าง ไปพี่น้องผมไปลุยกันเบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่หมานบ่าวมีสิใส่สูตรเอ่อย่างเลาะยามหนูขนแดงไปนำแล้วก็เข้ากองเขาซึ่งบ่าวมีมั่นใจว่า สิได้วือกับโพกอยู่ตัวหนึ่งเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมีตัวหนึ่งที่ เขากองเขาแล้วบ่าวมีมั่นใจว่าได้ตัวนี้กิโลแน่นอนพี่น้องผมใหญ่ขึ้นว่าเบิ่งหูแล้ว ใหญ่ ส่วนผู้ใดหูผลบอลอีกก็รายงานมาเด้อพี่น้องนะ ไป โอ้ยหนาวอีหลีพี่น้องบ้ามีบ่ได้พอเรียนบ่ได้ทำท่าดีนี่ ขณะนี้ตีสามกว่าพี่น้องตอนบ้ามีออกมาตีสามอ่าสามสิบสี่ เบิ่งบอลบ่จบเครื่องแรกบ้ามีก็มาเลยพี่น้องผม บ่ถือบ่บักขนแดงก็ได้ ฮะบักขนแดงเฮาถือว่า อ่า คันแบบนี้แล้วเลยแล้วบ่แล่นทางนี้แล้วพี่น้องนี่ มันหลาบเนาะพี่น้องเนาะแล่นแต่ทางนี้หลายมันก็หลาบ บ่แล่นแล้วคันแนว เศร้าแล่นละ โอ้ my god บ่น่าจะแล่น มื้อนั้นขาดอยู่นี่ พี่น้องผมพี่น้องว่าอีหยังเดี๋ยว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 เอากระโปรงวางไว้ก่อน ขาดดินี่ ตัวใหญ่แห้งพี่น้อง ตัวใหญ่แห้งพี่น้องผม บักกิโลแน่นอนพี่น้อง บักกิโลแน่นอนพี่น้องผม บักกิโลแน่นอนพี่น้องเบิ่งเอา บักกิโลแน่นอน ขาดบ่มีว่าขาดล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวคันบ่จับหางคันจับหางบ่ได้ขาดล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตพี่น้องผมคันบ่เฮ็ดแนวนี้บ่ได้โตแน่นอน ขาดแน่นอน บ่มีว่าขาด มันตัวใหญ่พี่น้องกิโลกิโลแน่นอนตัวนี้ สมาชิกหลายท่านก็ว่าให้บ่าวมีเด้บ่ฟ้าวเอาขาดแน่นอนแต่ว่าไส้นี่บ่าวมีการันตีว่ากิโลแน่นอนพี่น้องผม จับหาง จับหางเบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องผมกิโลบ่กิโลเบิ่งเอา กิโลบ่กิโลเบิ่งเอา เบิ่งกกหางกับบ่าวมีเบิ่งกกหางกับนิ้วบ่าวมี เบิ่งกกหางกับนิ้วบ่าวมี โอ้ยสุดหมานอีหลีหมู่นี่ แล้วพี่น้องคิดว่ามันสิกิโลบ่ โอ้ยบักเถิกยักษ์พี่น้องผม บักเถิกยักษ์บักกิโล บักกิโลพี่น้องผมบักกิโลพี่น้องผมโอ้ยมาเปิดหัวกับหมานโลดคันหมานแบบนี้ไปต่ออยู่บ่พี่น้องผม คันหมานหนูยักษ์พี่น้องผม ไส้นี่พี่น้องว่าหากินง่ายบ่ บ่มีการันตีเลยว่าไส้นี่หากินยาก หากินยากพี่น้องเบิ่งกกหาง <laughs> คันว่าถึงกิโลเตะบ่มีโลดบ่มีให้เตะคันว่าถึงกิโล คันว่าถึงกิโลบ่มีให้เตะพี่น้องผม พุ่นจังได้ก็ขาดข้าวหนึ่งนี่คัน เพราะว่าแห้งหลายเหลือเกินพี่น้องแห้งหลายเหลือเกิน อุ้ยหนูตัวนี้จังได้ก็มาตัวใหญ่ครับเสียพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตเด้อคันคันบ่จับตายคือสิบ่ได้ดอกเพราะว่า มันเป็นลวดเส้นเดียวเห็นบ่พี่น้องนี่มันเป็นลวดเส้นเดียวคันเป็นลวดสองเส้นบ่าวมีบ่กังวล คือสิหาอีกหลังหนึ่งมาซุบไว้บ่พี่น้อง หาอีกหลังหนึ่งมาซุบไว้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าไป เพิ่นว่าให้แจ้งให้มันวิ่งว่าซั่นแจ้งให้เออแขนฉีดวัคซีนมาพี่น้องตาย ลืมเลยค่อย โอ้ย สุดยอดพี่น้องผมอย่าดูด เดี๋ยวบ้ามีสิหาไปใส่เอ่อบ่วงไอ้นี่ไว้ ไปใส่บ่วงอีกตัวหนึงไว้พี่น้อง ใส่ล่ะอยู่ไส อยู่ไส เออมันมีอีกหลังหนึ่งอยู่นี่นะเฮาต้องหัดข้อมันไว้พี่น้อง เฮาต้องหัดข้อมันไว้คันใส่สองหลังมันมันจับเป็นได้พี่น้อง เดี๋ยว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 บ้ามีเสียวหลังนี่พี่น้องเดี๋ยวมันมันเหตุการณ์มันฉุกละหุกอย่าอย่าอย่าฝ่าว่าบ้ามีพี่น้องผม บ้ามีขออนุญาตเอาหลังนี้มาพี่น้อง ขออนุญาตเอาหลังนี้มา อย่าฝ่าวอย่าฝ่าวอย่าฝ่าวคันมีหลังนี้บ่เป็นหยัง จังไดดีพี่น้องว่ามีว่าสิซุบหัวมันน่ะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวขอขอขออนุญาตพักก่อน เอาไว้นี่ก่อนพี่น้องผมบ่าวบ่าวมีเฮ็ดให้มันสลบเด้อพี่น้องเด้อบ่าวมีเฮ็ดให้มันสลบ เอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อนพี่น้องเอาไว้นี่ก่อน บักเอฟ บักเอฟ บักกิโลพี่น้องผมบักกิโลไปไปลุยกันต่อเฮา ใส่ล่ะกระโพกบ่าวมี โอ้ยอยากได้หนูขนแดงจังได อยากได้หนูขนแดง มันกลายเป็นว่า มีหมองถือพี่น้องแต่ว่ากำมันแล้วล่ะมันกลายเป็นว่า หนูผูกมาถือจ้อย อยู่นี่บ่ถือว่ะ ว้าย อยู่นี่ก็บ่ มันเศร้าแลนแล้วมั้งพี่น้องผมไปไปวื้อกระโพกเข้าบ้าน ไปวื้อ กระโพกพี่น้องผม นี่ที่หูมัน นี่นั่นหูมันพี่น้องนั่น ผ่านบ่วงคูหลังเลยพี่น้องเลย แบบนี้เป็นหนูหน่อยเนาะครับเนาะแบบนี้สิเป็นหนูหน่อย หลังนี้คือกัน หลังนี้คือกันเดี๋ยวจัดให้มักแนวนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องผมต้องดักไว้พี่น้องเดี๋ยวมันก็ต้องเจอจักมือเพราะฉะนั้นแล้ว เฮาอย่าปล่อยมัน ไป ลุย ไปบ่าวมีพาไปไม้ที่เด็ดที่สุดบาดนี้ พาไปวื้อกระโพกพี่น้องผม บ่าวมีพาไปวื้อกระโพก ไปบวกน้ำจับไปเอา โอ้พี่น้องไล่ที่สอง อีกแล้วพี่น้องผม บ้า คือสิมานแท้ ไปสิว่าเป็นบากะสร้างไม้ไว้พี่น้องผมไม้ไว้ ไม้ไว้ มันคิดว่ามันรอดตัว นี่ว่ามีปักไว้นี่มั้งนี่โอ้นี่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  ข้องนี่ นี่เห็นบ่ข้องพี่น้อง ข้องงามบ่พี่น้องว่า ข้องงามบ่พี่น้องว่า พี่บ้าน พี่ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า สองตัวเคียงเคียงพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดหยังแล้ว อยากได้หนูขนแดงถือแต่บักกิโลพี่น้องผมถือแต่บักกิโล เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเสียกก่อนคันเป็นเสียกสองเส้นบ้ามีสิกลับมาเอา ไปหาเบิ่งกับพวกต่อ ต้องเบิ่งเสียกพี่น้องผม หางอยู่ไสหางอยู่ไสหางอยู่ไส อย่าลี้หางอย่าเสียงหาง หางอยู่ไส หางอยู่ไส ดุอีหลีหนูป่านี่ดุพี่น้อง ดุพี่น้องผม โอ้ ดุดุดุ ดุพี่น้องผมดุดุดุแห้ง ดุแห้งพี่น้องผม ได้หางแล้ว เดี๋ยวขอเบิ่งเสียกเนี่ย ขอเบิ่งลวดดูเส้นเดียวเฮ้อสองเส้น โอ้บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่ธรรมดาขนลูกขนทองเลย ลวดเดียวเฮ้อลวดคู่ ลวดเดียวเฮ้อลวดคู่ เบิ่งบ่ออก โอ้ น่าสิเป็นลวดคู่พี่น้องน่าสิเป็นลวดคู่ ถ้าเป็นลวดคู่แนวนี้ก็บ่ต้องห่วงพี่น้องเอาออกมาเลย ถ้าเป็นลวดคู่แนวนี้เอาออกมาเลยพี่น้องผม เอามาไว้พี่ เอามาไว้พี่เอามาไว้พี่ อืม ถ้าเป็นลวดคู่แนวนี้เอามาไว้พี่เลยพี่น้องผม ลวดคู่บ่มีเพิ่งแล้วลวดคู่ลวดคู่ ลวดคู่พี่น้องลวดคู่ อืมเบิ้ลสองพี่น้องผมเบิ้ลสอง สองกับอากาศหนาว อากาศหนาวเหน็บ กับป้ามีหนูยันยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม <laughs> เป็นบ่าอยู่ผู้เดียว สองถุงสองกิโล พ่อว่าพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เวอร์พวกเราล่ะวางเขามันเขาก่อน ไปต่อพี่น้องผมยังบ่ทันเบิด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  หลังนี่แฮงเป็นตาถือกตาถือกพี่น้อง มันบ่ถือก หนูขนแดง หลังเอไว้ก่อนพี่น้องผมจะกลับมาเอา ใจเย็นๆเฮา ไปเรื่อยๆสไตล์บ้าวมี ไปหากองเขาพี่น้องไป คลิปนี้ยาวแน่อย่าว่ากันพี่น้อง ยามบ่วงนำ ยาวแน่อย่าว่ากัน ใส่ละกองเขาข่อย ของพี่น้องถึกแล้วแต่ว่าของอยู่บ่อยู่บ่ฮู้กองเขาแตกพร้อม กองเขาแตกพร้อม บ่วง บ่วงรูดบ่วงรูด เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ตัวที่สามตัวที่สามได้แน่นอนพี่น้อง เห็นตัวพี่น้องว่าหัน เห็นตัวแต่ว่าวื้อกับพวกบ่ทัน เห็นตัววื้อกับพวกบ่ทันบ่ได้อยู่ในกองเขาแต่ว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ กล้าการันตีเลยหนูแถวนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ เสียดายพี่น้องเอาเอาไหมเอาไหม โอ้ยต้องวื้อกับพวกให้ได้พี่น้องผม มันลงมากินน้ำไหม มันลงมากินน้ำ มากับลูกห้องอีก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 อยู่บาดนี้บ้ามีเงี้ยก็ไป กกหางบักใหญ่เลยพี่น้อง กกหางบักใหญ่เลย วื้อกับพวกบ่ทัน โอ้ยเสียดาย ครับผมพี่น้องครับบ้านนี้อ่าคู่ระหว่างเอเวอร์ตันและก็ลิเวอร์พูลคงจะจบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะการผู้ใดหูสกอร์ก็บอกเด้อพี่น้องเด้อมันสิแจ้งมาแล้วพุ่นอ่า อีเกิงเสี่ยวน้อยๆขึ้นมาแล้วแล้วก็ฟ้าทางพุ่นอยากแดงแล้วพี่น้อง ไป ไปเก็บเอาหนูของเฮา คลิปนี้ยาวจังน้อยอย่าว่ากันบ้ามีไปได้สีลงบ่เกินหกโมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แล้วก็ฝากทิปฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์คืออาจสิลงตอนแรงกับเป็นเด้อพี่น้องเด้อของมื้อนี้อาจสิลงตอนค่ำประมาณทุ่มกว่ากับเป็นพี่น้องผมคลิปนี้มันสะใจเหลือเกินพี่น้อง เสียดายยิ่งบ่ทันตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะอันยิ่งท่านก็ครบสมบูรณ์แบบเทิงบวงเทิงอากระโพกแล้วพี่น้องผมไป ตีสามเกินว่าตีห้ากว่าเกือบหกโมงเช้าแล้วพี่น้องไป มันอยู่คือเก่าบ่หึหมาขาบไปแล้ว นายตายดีขึ้นมาเอาไปกินก็ได้ เสียงไปย่างดีอยู่บ่เอาอยู่พี่น้องผม ยังอยู่ดีสบายพี่น้อง ยังอยู่ดีสบาย ไปบักเอฟตัวนี้บ้ามีขาดการมาจังได้กี่กิโลหนึ่งพี่น้องผมเป็นหนูผู ตัวบักใหญ่ไป เอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผมบักเอฟ บักเอฟ ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากิยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไปบ้ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์นะพี่น้องผมมันก็นี่บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็นี่บ่มีอีกแล้ว เอา สุดยอดพี่น้องผม บักเอฟสองตัว ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมอืม อืม นะให้ทายเนี่ยเป็นครูเนี่ย แพงตัวไปใส่เย็น สุดยอดสุดหมานพี่น้องผม กับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองกับบ้ามีความรักพระจากพี่น้องไปไว้แต่เพียงซ้ำนี่เอาอย่าไปกัดหมูแม่ล่ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม <laughs>